เปิดครับเคลียร์กันตีเปิดครับยกมาเฉาโดนอยู่ละเฉาแบบอันตีอยู่ครับแล้วโอนเนอร์เข้าไปเปิดโอนเนอร์หน้าตายครับโอนเนอร์ตายไหมแล้วขับรถชนครับตัรันขับรถชนเอมมี่ตายไหมเอมมี่จะตายเอมมี่เอมมี่ตายกูมาชิกูมาชีตีอยู่กูมาชิตีตีตีโอ้โหครับผมที่ว่นครับชนะไฟนนี้ได้ไปสี่ครับผม พร้อมกับบ้ารอนเกิดอีกเป็นไปได้ยังไงไม่รู้โอเนอร์คือแบบโอเนอร์ไม่ตายหรอเฮ้ยโอเนอร์ไม่ตายอะไรยังอยู่ตรงนี้อยู่อุ้ยอ่ะนี่ครับดูโอเนอร์นะยกมาเลยเฉาแบบมันเปิดน้ำตีครับก็เลยตีไม่เข้าคุณไอ้ชี้แล้วโอเนอร์เข้าไปอย่างนี้แล้วแฝดออกมาแล้วฟุ่งเข้าไปใหม่ครับผมแล้วตีแล้วตีสองตีก็ตีได้ทั้งอาทมันได้ตีอีกหนึ่งที โอ้เนอะตัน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 ตโอตันตอนตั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 ตันตตัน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 ต e นตันตันตัน้ันตันต้นตันตนตันตันตนตันตัน้นตัอตนตัอตนตันตันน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 ันนตันนตันนนนตน ทีวันชนะไฟที่ต้องการมากมากครับอินเซนไฟแบบบิ๊กแต่ว่าพุ่มบารานายืดไม่ได้ครับีวันต้องเลือกเล่นคู่นี้เท่านั้นครับคู่นั้นเล่นไม่ได้แล้ว ปิดวิชั่นในหลุมก่อนนะจะเล่นตรงหลุมลำบากเลยครับเฟกเกอร์หาเหลี่ยมปิดทางครับปิดทางให้อยู่แล้วเคเลียยอมตายเหรอเคเลียกุฎันติไม่ตายครับเปิดเปิดเส้นทางหน่อยตรงนี้เฉาตายเลยไหมเฉาตายเลยเหลือยังไงต่อครับผมทำอะไรได้ไหมคุณมายชี้ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่เฮ้ยซีวูมันเข้ามาซีวูมาซีวูมาซีวูตีวูตีวูโอ้โหโอ้โหเคลียร์มึง เห็วปะใส่ซ uh, ีวูเหรอผมจะมาเผาวะจบเกมได้นะคือรีบมามาดันตรงนี้แล้วเอาอินฮิบิเตอร์ขวาแล้วก็ดันจบไปเลยครับ ผมไม่อมรอเชมเพ็กเกิดแล้วเดี๋ยวต้องมาสู้บารอนอีกอยากจะจบแล้วครับ <c oughs> คิดดูว่า <c oughs> พี่ว่าเกมเนี้โดนเวนซิวเร <c oughs> าว่าเลยว่าโชมเมเกรมอร <c oughs> ์ไม่ได้ออกไม่ได้ออกจอกเจาอเวทเลย <c oughs> เพราะโชมเมเกอร์บ้นใจเลยว่ายังไงซิวก็ออกชิ้นสอง <c oughs> ดูดิ อารีไม่ออกเก่าเวทโผมแล้วเปิดไปแล้วลูสิตเคลรีจะตายครับแต่ว่ายังไม่ตายแล้วตรงนี้ชิวูตายครับผมตายแน่นอนเอมมิงเอมมิงทำอะไรครับผมไม่ได้ครับเรียบร้อยจีจีครับลูสิตแต่คุณเมอร์ชิตายนะคุณเมอชิตายไม่แน่นะไม่แน่นะไม่แน่โอ้โหเรียบร้อยครับและเป็นเพนต้าคิวของโอเนอร์ครับโอ้โหแบกสุดๆครับเจฟู โชว์เมเกอร์รวยมากแต่มันไม่มีเจาะเวทเปียหายหนักและเป็น T1 ครับ 1> <T> 1ที่ 1> <T> 1สไตแบ็กกลับมาได้เป <was S 2> ็นหนึ่งต like ่อหนึ่ง